โบลดเพราะว่าโบอยากสุขภาพดีอยากใส่เสื้อผ้าสวย นี่คือ คำท้า ให้จริงๆ และถ้าลดได้เหลือเลขหลักเลขห้ามาเอาหนึ่งแสนบาทค่ะ
ว้าว
เธอทำให้ได้ค่ะ เงินหนึ่งแสนนี้รอเธออยู่นะโบจ๋า รับเงินหมื่นไปก่อนจ้ะ
ขอบพระคุณค่ะ ขอบคุณ ขอบพระคุณ หนูต้องไปอีก เลขห้าให้ได้
ให้จริงค่ะ ให้แล้วไม่เอากลับนะจ๊ะไม่ใช่โอ้ยแม่ตั๊กทำคอนเทนต์ให้หน้าไลน์แล้วเงินกลับไม่นะคะคนจริงค่ะ ใครอยากลดสิบห้ากิโลสองเดือน มาเอาเงินหมื่นหนูโดนหลอกไปเยอะหนูจ๋าบางทีหนูต้องใช้สติในการดำเนินชีวิตมิจฉาชีพไม่ได้อยู่แค่ในออนไลน์ค่ะอยู่ทุกที่ค่ะลูก
ใช่ค่ะ
นะ เรียกสล็อตไม่มีจ้ะไปเล่นตรงอื่นจ้ะสล็อตไปจ้ะ
<laughs> ขายของค่ะ ไม่ได้เล่นการพนันนะตรงนี้
ใช่ค่ะแนะนำจัดการความโลภของตัวเองด้วยค่ะอย่าโทษแต่คนอื่นค่ะ
ใช่
ใช่ค่ะ
นะ ใครลดได้แบบโบ มาเอาหลักหมื่นหลักแสน และอัดคลิปรีวิวก่อนทานไว้ด้วยแบรนด์นี้แจกจริงค่ะไปค่ะ
เย้